หยุดหยุด
ไปไหนไปไหนมานี่มานี่
ล้าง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 ตัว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 
กูหลังเฮ้ยมานี่มานี่
บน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 
ไปพูดแล้วไปพูดแล้วไปพูดแล้วมานี่มานี่มานี่ไป
ว่าหนามปะ
ไปเข้าไปเข้าไปไปไหนละ
เหลือคนรอบบ้านด้วยเหรอ
เดี๋ยวเหลือคนอยู่ในบ้านนะมีเหรออ๋อมีคนอยู่เนี่ยเหรอคนในบ้าน
อันนี้อยู่ลูกสามค่ะ ลูกสาม
ตัวอยู่ครับ
ขอตัวอยู่ เอาลงมานี่ก่อน ลงมานี่ก่อน